นิทานก่อนนอนสำหรับเด็กเรื่อง ปลาวิเศษ โดยพี่เคนโกอินเตอร์ กาละครั้งหนึ่ง ยังมีเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆ ชื่อว่าแอนนี่ เป็นเด็กที่นิสัยดี แต่เรียนหนังสือไม่เก่งเหมือนเพื่อนๆ เธออาศัยอยู่กระท่อมเล็กๆ ในชนบท พ่อแม่มีอาชีพจับสัตว์น้ำไปขายในตลาด ทุกๆวัน พ่อจะจับปู หอย กุ้ง และปลามาแต่ตอนค่ำเพื่อเอาไปขายในตอนเช้า วันนี้ก็เช่นกัน พ่อจับสัตว์น้ำซึ่งขังไว้ในที่โอ่งน้ำใบใหญ่ และมีฝาปิดไว้อย่างดี แอนนี่มักจะมาเปิดดูอย่างสนใจเสมอ วันนี้ก็เช่นกัน แอนนี่ก็ตั้งใจจะมาจับกุ้งเล่นเหมือนทุกครั้ง เพราะแอนนี่เห็นว่ากุ้งน่ารักดี แต่พอแอนนี่เปิดฝาโอ่งพลันก็ได้ยินเสียงอะไรบางอย่างพูดขึ้นว่า ปล่อยฉันที ฉันอยากกลับบ้าน แอนนี่ได้ยินดังนั้นก็ตกใจมาก แล้วก็มองเห็นว่า เสียงนั้นมาจากปลาตัวสีขาว ซึ่งมีเกล็ดสวยงามกำลังมองมาทางเธอพอดี เธอพูดได้หรอ แอนนี่ถามด้วยความตื่นเต้น พลางยื่นหน้าไปใกล้ปลาตัวนั้น อ้าว ที่ได้ยินเนี่ยยังไม่ชัดเหรอ งั้นพูดซ้ำอีกเที่ยวเดียวนะว่า ขอให้ช่วยฉันกลับไปบ้านได้ไหม ปลาน้อยพูดแล้วก็ดิ้นไปมา แล้วบ้านเธออยู่ตรงไหนล่ะ ฉันจะพาไปส่ง แอนนี่เอ่ย แล้วก็เอามือไปจับปลา ก็หนองน้ำที่ใกล้หมู่บ้านเธอไงล่ะ ที่มีน้ำเยอะๆแหละ ปลาพูดแล้วก็เลิกดิ้น ให้แอนนี่จับขึ้นมาไว้ในมืออย่างง่ายดาย เธออย่าดิ้นนะ เพราะฉันจับปลาไม่เก่ง แอนนี่พูดแล้วก็ค่อยๆยกปลาขึ้น แหม เธอก็ทำไมไม่จับสองมือล่ะ ปลาพูดแล้วก็ทำหน้างอน โห เธอพูดได้ไงกัน เธอไม่ได้ยินสุภาษิตทว่าไว้หรอว่า อย่าจับปลาสองมือ มันไม่ดี แอนนี่พูดแล้วก็ทำหน้างอนคืน เออเออ ใช่ใช่ใช่ ขอโทษที ก็ฉันไม่เคยเป็นคนนี่นา เป็นแต่ปลาตากลมอยู่อย่างเดียวเนี่ย ปลาพูดจบก็ทำหน้ายิ้มให้อย่างอารมณ์ดี เอาล่ะ อย่าพูด เงียบๆนะ เดี๋ยวพ่อฉันตีน ตอนนี้ฉันจะพาเธอไปบ้านเธอ แอนนี่หาถังน้ำใบเล็กมาใส่น้ำ และเอาปลาลงไปนอนแอ้งแม้งสบายใจในนั้น เสร็จก็รีบพาปลาไปที่หนองน้ำอย่างรวดเร็ว เมื่อปล่อยปลาลงน้ำ ปลาตัวนั้นก็ว่ายเข้ามาใกล้ๆแอนนี่แล้วพูดเสียงเล็กๆขึ้นว่า นี่ เธอเป็นคนใจดี มีเมตตา ชอบช่วยเหลือผู้อื่น ดังนั้นฉันก็จะตอบแทนความดีของเธอด้วยการทำให้เธอเป็นผู้ที่สมองดี ฉลาดมากๆ ฉลาดแบบล้นเหลือเหนือคนอื่นๆ ฉลาดจนไม่รู้จะฉลาดยังไงอีก ฟังนะ ฟังดีๆว่า ขอให้เธอทำตามที่ฉันบอกแค่สามข้อ แล้วเธอจะกลายเป็นคนที่เก่ง คิดอะไรก็ได้ คิดอะไรก็คล่องไปหมด ข้อที่หนึ่งให้เธอเลิกกินอาหารอื่นๆให้หมด โดยเฉพาะอาหารที่มีไขมันจำพวกไก่ กาอาลาเล่ เอ้ย ไก่อย่างเดียว ส่วนกาเธอคงกินไม่ลงหรอกเพราะมันดำ ส่วนอาลาเล่ปล่อยให้แสดงการ์ตูนต่อไปดีกว่า อย่าไปจับมากินเลย ดังนั้นเธอจึงไม่ควรกินไก่ หมู หรือว่าอาหารสะสมไขมัน เพราะจะทำให้เธออ้วน ข้อที่สอง ขอให้เธอกินแต่ปลา ปลา ปลา ไม่ใช่บลาบลาบลานะ ส่วนข้อที่สามขอให้เธอออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ เพื่อให้ร่างกายแข็งแรง เพราะถ้าหากร่างกายเราไม่แข็งแรง เราก็จะเจ็บป่วย อันจะทำให้เราไม่สามารถคิดอะไรฉลาดฉลาดได้ไงล่ะ ปลาพูดจดก็หอบแหกๆ เพราะพูดมากไปหน่อย ส่วนแอนนี่พอได้ฟังก็ดีใจเป็นอย่างยิ่ง ที่ตัวเองได้รู้ความลับของการทำให้สมองตัวเองฉลาดอย่างนั้น เลยรีบวิ่งกลับมาบ้าน พร้อมกับไปบอกพ่อว่าจะกินข้าวกับปลาไม่กินอย่างอื่นแล้วล่ะ พอพ่อได้ฟังดังนั้น ก็เลยรีบย่างปลาและต้มยำปลาให้แอนนี่กินอย่างอร่อยที่สุด หลังจากนั้นผ่านไป แอนนี่ก็กลายเป็นคนฉลาด แล้วก็คิดอะไรได้อย่างง่ายดายทั้งเลขคณิตหรือว่าคำนวณอะไรต่างๆ อย่างง่ายดาย เพราะการกินปลาทำให้สมองได้รับสารแห่งความฉลาด ยิ่งกินบ่อยๆ ก็ยิ่งดีต่อเราและสมองของเราไงล่ะ แล้วนิทานเรื่องนี้ก็จบลง เด็กๆสนุกกันไหมจ๊ะ ถ้าชอบก็กดติดตามช่องพี่เคนโกอินเตอร์กันได้เลย เพราะพี่เคนเขามีนิทานอีกเป็นร้อยเรื่อง ที่จะเอามาเล่าให้ทุกคนฟังกันนะคะ